ตอนนี้ก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อบก็กำลังไปอาบน้ำก่อน เพราะว่าเหนื่อยมากเลย แล้วเดี๋ยวขากลับอะค่ะ ก็จะพาไปแวะศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล แล้วก็หาดดวงตาลที่เราผ่านกันมาเมื่อทางเข้าเมื่อวานนะคะ ไปติดตามกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะ ไป ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เป็นอุโมงค์ปลา นี่ปลา น้องปลาจ๋า
อืมนี่ปลาอะไร ปลาการ์ตูนลายป้องปลาการ์ตูนมะเขือเทศ
มันชอบกินมะเขือเทศเหรอ
ปลาผีเสื้อน้ำกระจิบ
นี่
ไม่มี
น้องปลา
สีแดง เป็นตัวสีส้มๆอ่ะ อ๋อนู่นนู่น
ไหนอะ
ส้มขาวนะอืม
อืม กล้องซูมไม่ได้
นี่ตัวไง
ปลาน้อยตัวเล็กๆ ตู้นี้เป็นปลาการ์ตูนอานม้า ไหนน้องอยู่ไหนเนี่ย น้องอยู่ไหนเอ่ย อืม เห็นกันไหมคะ อืม ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วยนี่ สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว น้องกำลังกินอะไรอยู่ อืม น้องตัวเล็กมากเลย น้องก็เป็นปลาการ์ตูนอีกแล้ว เฟอร์คูล่านะคะ นี่ จริงๆตัวเล็กมากเลยนะเนี่ย ปลาการ์ตูนตัวเล็กๆ
อืม ปลาฟ้าเดินอะไรเหรอ
ไหนออกน้ำเลย มีอะไรบ้าง นี่ก็ปลาการ์ตูน เห็นหรือเปล่า น้องตัวเล็กมาก <laughs> โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยค่ะ ปลาอะไรเอ่ย คือปลาเก๋าทะเลนะคะ
ปลา
ตัวใหญ่มาก น้องด้วย มันมองเราด้วยอ่ะ
เป็นกล้องเป็นกล้อง
ว้าว
โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่มาก
อืม
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าใหญ่ขนาดไหน น้ำตัวเล็กไปเลยอ่ะ ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ
หมดแล้ว
อาคารนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ปลา ก็มีให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำธรรมชาติป่าเขาป่าชายเลน เก็บขยะกันด้วยนะคะ ข้างนอกพิพิธภัณฑ์ก็จะติดทะเลเลย โน่นพี่โอบมีอีกอาคารหนึ่งตรงโน้น ไปเดินดูอาคารนู้นกัน ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล นี่อาคารนี้สวย พี่อบนี่ตัวจริงมะ
น่าจะเป็นครับ
ตัวใหญ่มาก คือเต่าตะหนุนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเต่ากระ โหแต่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เต่าตะหนุ เต่ากระ บ้านเต่า ไปดูน้องเต่ากันนะคะ เพราะว่ามีรูปน้องเต่าแล้วก็ชี้เป็นทางเดินไป พี่อบดูนี่มีอะไรเปล่า <gasps> เต่าใหญ่
มี มี
เต่าตัวใหญ่ เห็นไหมอ่ะ เต่าอะไรพี่อบ ตัวใหญ่มาก อันนี้อายุเท่าไหร่
เบลอเลย
อาจจะอายุเท่าพี่อบก็ได้นะ เอา
ไม่ได้หลายปี เรากินผัก
ในภาพอาจจะคิดว่าตัวเล็กนะแต่นี่ตัวใหญ่
อืม ก็มีหลายตัวเนี่ยสามสี่ตัว
จริงๆก็ไม่เคยเห็นเต่าตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
อืมนี่โค้กันนะ
ที่แบบ ที่แบบไม่ใช่ตัวสตาร์ทแล้วหุ่นอะ
อืม
อันนี้คือตัวใหญ่มากอะ อืม
อืม ไป
เห็นน้องเต่าไหม ตัวใหญ่มาก ไปแล้ว โรงอนุบาลเต่าทะเล สนับสนุนโดย พี ที ที อี พี พี่อบดูอะไรอยู่
เต่า
ไหน อันนี้ตัวน้อย น้อย อันนี้อายุแค่ไม่เกินหก หกเดือน บ่อนี้ไม่เกินสี่เดือนค่ะ ตัวจิ๋วเดียว เต่ากระนะคะ บ่อนี้ไม่เกินสองเดือน บ่อนี้หนึ่งถึงห้าปี น้องอยู่ไหนนะ ว่ายเร็วมากอ่ะ เธอจะไปไหนอ่ะ รอเขาด้วยสิ ว่ายตามไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> เธอหนีเราเหรอ อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาไปแล้ว <laughs> อันนี้เป็นบ่อพักฟื้นสัตว์ทะเลนะคะ น้องเต่าเต็มไปหมดเลย แต่ตรงนี้จะเป็นตัวใหญ่ บ่อใหญ่มาก อันนี้เป็นโรงพยาบาลเต่าทะเล โรงอนุบาลเต่าทะเล ที่นี่ติดกับชายหาดเลยนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณชายหาดของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะ บรรยากาศดีใช้ได้เลย น้ำที่นี่ใสมาก